วัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ในรายการมารี happy channel ก็คือเราจะไปทัศนศึกษากันอีกแล้ว แต่ตอนนี้ครับที่เปลี่ยนแปลงก็คือเราอยู่มสองแล้ว โอ้โห เย้เย้ แล้ววันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไป
ไปไหนวะ
สมุทรสาคร ปาการวะ
สมุทรปราการ ก็คือวันนี้เราจะไปเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการกันนะครับ เราจะไปเป็นแม่หญิงกัน
ตรอมมันตรมมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้ง ใจเมื่อผู้สาวเฮาเสียเขาเรือนหอ
ตอนนี้เราก็ถึงเมืองโบราณแล้วนะคะ นี่ มันโบราณมากเลยอะ โบราณ
โบราณมาก
โบราณจริงโบราณโบราณ
เก่าแก่เขาเราเราต้องพูดภาษา
อ่าเราพูดภาษาก่อน
ค่ะ
เอ้ย เอ็งอันนี้คือเขาจะพาพวกเราไป นั่งรถไปไหนกันวะ
น่าจะไปห้องน้ำเขาจะพาเราไปฉี่ก่อน
ฮะ เวทหรือ เวทดือ
มุกไม่หา ข้าคือเขมร
ที่นี่คือที่ไหนหรือ
เรารู้ได้อย่างไรว่าเราเป็นเขมร เขารู้ได้อย่างไร รู้ได้อย่างไร
พี่เอ็งพาข้ามาที่ไหน
อะไร เขมรอยู่นี่อยู่ที่เขมร
เฮ้ย
เขมร
เอ็งพาข้ามาที่นี่ทำไม
เพราะว่าที่นี่คือเขมร
ผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่รู้จะใช้ชีวิตในประเทศนี้ได้ยังไง
อ่าตอนนี้นะคะเขาก็แวะให้เราถ่ายรูป ซึ่ง ตรงนี้เราก็จะมีเรือกระบี่รานร้อนราบ ใช่ค่ะ เรือกระบี่รานร้อนราบ แล้วก็อีกหลายลำมาก โอ้โห สวยทั้งนั้นเลยอะสรุปน้ำพุนี้เองรู้หรือไม่ว่ามันชื่ออะไรข้าไม่รู้เลยเนี่ย
น้ำพุเอราวัณ จริงหรือ ไม่ใช่เหรอ ใช่เหรอไออย่างเดสกะ
อ้าว อะไรนะ
พระพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร เรารู้จักในนามของเจ้าแม่กวนอิม
ค่ะ
ปางแสดงปฏิหารย์
การแสดงปาฏิหาริย์
อ๋อมาแสดงปฏิ
การการการปางปางเขาเรียกว่าปาง
อ๋อปาง
ปางปางแสดงปฏิหารย์พันมือ
ปางแสดงปฏิหาริย์ อ๋อพันมือ
อ่า
อ๋อ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เองสนุกไหม
ร้อน
นี่อันนี้คือแบบหน้าของคนที่แบบสนุกไง สนุก ว่ายอะไรของมันวะ อันนี้เหมือนจะเป็นตลาดน้ำนะคะ เพราะมันมีน้ำอ่ะ น่าจะเป็นตลาดน้ำ อันไหนบ้านเอง หลังเนี้ยบ้านค่ะ
ค่ะ homeless
บ้านเองหลังไหน
บ้านค่ะ
เต็มเลย
นี้ บ้านข้าอยู่ละหน้าหมู่บ้าน
นี่ น่าจะเป็นแบบว่าวัดสมัยก่อนไหม แล้วเขาก็จอดให้ลงมาถ่ายรูปแล้วนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่วัดพระธาตุจอมกิติเชียงรายนะคะนี่ โอ้โหสีทองสวยมาก เราก็ต้องมากราบไหว้สักนิดนึงเพื่อเป็นการแบบว่าทำความเคารพบูชาอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้คือน้ำมันโบราณไหม มัน มันมาตั้งแต่สุโขทัยไหม น่าจะเป็นอย่างนั้นเขาก็จะมีเป็นเครื่องรางของขลังให้ซื้อไปฝากพ่อแม่นะคะ แล้วก็จะมีผ้าถุงด้วยเต็มไปหมดเลย โดนแล้วเรียบร้อยคืออะไรครับเนี่ย
ไม่รู้
ทุกคนดูหน้าไอ้นี่ไว้ มันทำการอนาจารเป็ด มันถอดเสื้อผ้า โอ้โห
บอกถอดไม่ได้อะ
สังคมมอมเมาเยาวชนอ่อนแอแล้วเป็ดจะอยู่บนโลกยังไงที่ยังมีคนแบบนี้อยู่อ่ะ ตอนนี้คือเรามาอยู่ที่เมืองโบราณจังหวัดสกลนครนะคะ
กำลังจะเข้าสู่อีสานตอนใต้นะคะ
อีสานตอนใต้ yes
อันนี้ภาคกลางแล้ว
เป็นโรงละครนะคะ อ่าถ้าเรามี
เป็ดไปทุกที่
เฮ้ยดูดีไปทำอะไรตรงนั้นอีกแล้ววะ ดูดี และนี่นะคะก็คือพระที่นั่งจอมทองจังหวัดอยุธยานะคะ สวยมากอันนี้สวยมากอันนี้แบบเข้าถึง signature layer custom ของแท้เลย
今天不上课吗？
เขาบอกว่าเราเพียวเลี่ยงครับเขาบอกว่าเราสวยอ่ะ
泰国人很漂亮อ่ะเออ
ไว้ตายแล้ว เดี๋ยวต้องเซเลบอะ โอ้โหนี่ข้าหลงมาอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ ที่ไหนมาเนี่ย ก็คือทองจริงๆทองแบบสวยมาก หน้าก็ทองไว้ด้วย นี่นะคะอันนี้ก็คือเราเข้าประตูอินทราชัยมาแล้ว
อันนี้โรงเรียนอะไรคะ
โอ้โหอลังการมาก
พุทธาวาสนะคะโรงเรียนพุทธ มีใครรอ แต่ร้องได้ ใช่ค่ะ อ่า อะไรนะ ปักหมุดได้นะคะพระมหาวิหารเนาะ
ทองมาก
โอเคแล้วค่ะ เป็นสี
ตอนนี้เขาก็ให้เราอ่ะพักรับประทานแบบว่า อาหารแล้วเออรับประทานอาหารเสบียงนะคะเพื่อแบบจะไปท่องโลกโบราณต่อไป ตอนนี้เราก็ได้กับข้าวมาแล้วค่ะเราก็จะมาดูกันว่า นี่คืออะไร
นี่คืออะไร นี่ไงผมจะถ่ายแบบบรรยากาศเฉยๆแต่ละคน
โอ้ นี่ กะเพราหมู ไก่กระเทียมนี่คือไก่กระเทียมน่ากิน สุดๆก็เดี๋ยวเรากินข้าวนะคะ
ไหนช้อนเหรอ
แล้วเราก็จะไปต่อ ก็คือเรากำลังหาไอติมกินอยู่นะคะแต่ว่าหาไม่เจอ แล้วก็ขี้เกียจเดินแดดในประเทศไทยก็คือแบบโอ้โหเย็นมากเลย ไฮ ไฮทุกคนเลยเนี่ย
ไอไป เลิกล้อให้ศูนย์บาท
สรุปก็คือ เราไม่สามารถหาไอติมรับประทานได้นะคะเราก็มาอยู่บนรถอีกรอบหนึ่งแล้วซึ่ง เราก็ไม่สามารถทราบได้ว่าเขาจะพาเราไปที่ไหน
จริงเหรอ
สรุปว่าเขาพาเรามาตลาดโบราณนะคะผม
ตลาดตลาดแบบตลาดน้ำ
อากาศร้อนๆแบบนี้เราก็ต้องกินไอติมนะคะ แล้วเราก็หาไอติมเจอแล้ว
ส่วนเรากิน ไม่เอ่ยนาม
อ่าไม่เอ่ยนามยังไม่เข้าสปอนเซอร์ยังไม่เข้า อันนี้ก็คือเป็นไอติมแบบโบราณ <laughs> ได้มาสองอันเดี๋ยวจะมาลองกินกัน
อยากได้ไก่โอ๊กอะ
คือยังไงอ่ะ แบบนี้อ่ะ
บีบดิ กัด เฮ้ย กัดกัดกัด ใช้ฟันทำไม เออใช้ฟันทำไม
ใกล้จะหมดแล้วของผมใกล้จะหมดแล้วของคุณจะหมดหรือยัง
เต็มแก้ว
อืม อ่าเราก็ได้ถ้วยมาสองอันนี่ของผมลายพุทธรูปอันนี้ลายเต่า หนึ่งร้อยบาทนะคะ ลายสวยๆอันนี้คืออะไร
ไม่รู้ สิบบาท
ตรงนี้นะคะก็คือศาลาการเรียนวัดใหญ่สุวรรณารามเพชรบุรีอ๋อตรงนี้คือเพชรบุรี ไอ้นี่มันก็มาเพชรบุรีกับเราด้วยนะคะ สวยจังเลย นี่นะคะอีกคนนึงได้เป็นปิ่นมานี่โอ้โห ถ้าปักแล้วจะรำได้ไหม ไม่ ขี้คนโบราณหรือเปล่า อ่านี่ก็คือ ได้น้ำมาค่ะสี่สิบบาท คุ้มมากอร่อยมาก แม่ค้าน่ารักมาก
อะไร
สดชื่น แล้วเราก็วาร์ปมาอยู่บนรถกันอีกแล้วนะคะก็คิดว่าครั้งนี้น่าจะกลับแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็คือ เที่ยงสี่สิบเอ็ดแล้วนะคะเราก็น่าจะกลับประมาณบ่ายสอง
ลิงชนิดนี้คือลิงป่าสายพันธุ์ Golden Lion Tamarin ที่ยังเหลือรอดชีวิตอยู่น้อยกว่า เจ็ดร้อย ตัวเท่านั้น ลิงทามารินที่เติบโตเต็มที่มีน้ำหนักน้อยกว่า สอง ปอนด์
เฮ้ยใครร้องวะเพลงนี้อย่างเพราะอ่ะ
เพลงก็เพราะแต่คนร้องก็ร้องไม่เพราะอายอ
เขารู้ได้อย่างไรว่าเราเป็นเขมรเขารู้ได้อย่างไร ตอนนี้ค่ะเราก็ถึงโรงเรียนแล้ว ซึ่งเราก็ต้องกลับบ้านนอน ทริปนี้ก็จบแล้วสำหรับเมืองโบราณ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด กระดิ่งกระดิ่งปิ๊งเย้